คุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยองเหตุการณ์นี้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าคุณยายคนหนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยงหลานอยู่ในบ้านเขารู้สึกว่าหวาดกลัวเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งมาถามหารองเท้าแต่ไม่ได้มาคนเดียวมากัน 4-5 คนแล้วอยู่ดีๆเนี่ยนะคะส่งซิกกันบอกว่าไม่มีอะไรแล้วขับรถออกไปก็เลยกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าภาพจากวงจรปิดเนี่ยค่ะจะเห็นนะคะว่าหญิงวัยกลางคนใส่เสื้อลายเนี่ยค่ะเดินมาเปิดประตูรั้วบ้านแล้วก็เข้ามาบริเวณบ้านเหมือนมองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจากนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะว่ามีรถเก๋งเนี่ยค่ะโตโยต้าวีออสสีเทาเนี่ยขับมาจอดอยู่หน้าบ้านแล้วจากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นลงจากรถมานะคะมีหญิง2คนแล้วก็ชาย2คนรวมเป็น4ออกมายืนอยู่ตรงหน้าบ้านยืนรออยู่ตรงนั้นนะคะแล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้นเดินหันหลังกลับไปแล้วทำท่าเหมือนส่งซิกอะไรบางอย่างผู้หญิงเสื้อลายคนนี้นะ เดี๋ยวดูนะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่หันไปบอกกับคนที่มากับรถเก๋งเหมือนแบบไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณถือวิสาสะอะไรเข้ามาในบ้านคนอื่นเขานะคะนี่มียายกับเลี้ยงหลานอยู่ในบ้านอยู่ลำพังกัน2คนแล้วดูด้อมด้อมมองมองมองนั่นมองนี่ดูโน่นดูนี่แล้วก็บอกให้คนในรถบอกไม่มีอะไรเหมือนโบกไม้โบกมือว่าไม่มีไม่มีอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็เดินออกไปขับรถออกไปกันบ้านชากตะไคร้หมู่ที่7ตำบล วังว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองเกิดขึ้น14สิงหาคมเขาก็เลยเอาวงจรปิดเนี่ยนะคะ
อืม
มาเปิดเผยถึงพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้พอไปสอบถามคุณยายเจ้าของบ้านนะคะชื่อว่ายายแปลจวบกระโทกปีนี้ยาย73แล้วค่ะยายเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้แปลกๆนะ
อืม
อยู่ดีๆมาถามบอกว่าเห็นรองเท้าหนูไหม
เออ
แล้วก็ถามต่อว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่ายายก็ไม่มีฉันเนี่ยอีฉันก็เลี้ยงหลานอยู่ลำพัง2คนนี่แหละเขาออกไปทำงานกันหมดแล้วนะคะขอเข้ามาดูในบ้านหน่อยได้ไหมแล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็มองชะเง้อชะแง้มองดูตรงนั้นไม่มีใครก็ขับรถออกไปคือมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จริงแต่มาทำอะไรแปลกๆด้อมๆมองๆแบบนี้ในบ้านคนอื่นเขายายเขาอยู่กันลำพังกับหลานเขาก็กลัวเลยเอาเรื่องราวนี้มาเปิดเผยฟังหน่อยค่ะ
ก็บ่รู้ว่ารถหยังมาเนาะกะเลี้ยงหลานน้อยๆอยู่เขาก็ไปจอดหันคันหนึ่ง คันหนึ่งเขาก็มาจอดหน้าบ้าน เราอะไร เขาว่าเขามาหารองเท้า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละเขาเลยลงมาหอด3-4 คนเนี่ย
อืม
มันนี่ ไปเบิ้งเขาก็ออกมาเขาบอกว่าไม่มีมีไหมล่ะ ไม่มีเขาว่าอย่างนี้
เขามากันกี่คันนะครับ
มาสอง
มารถสองคัน
จ้า
ยายไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่รู้
อ๋อครับ
ยายก็ไม่รู้น่ะก็อยู่ในบ้านกัน2คนน่ะส่วนหลานของยายอะนะคะชื่อว่าสลิตาตั้งข้อสังเกตแบบนี้เอาล่ะมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จริงแต่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาสอดส่องในบ้านอย่างอื่นมาดูลาดเลาหรือเปล่าเป็นมิจฉาชีพไหมแล้วถ้ามาตามหารองเท้าโอ้เจ้าพระคุณรุนช่องมากัน 4-5 คนทำไม
เออ ครับ อืม เออ
อ้าวฟังหน่อย
มาเป็นกลุ่มหลายคนแล้วก็เดินเข้าไปสอดส่องบ้านอยู่คนเดียว ไปทำเหมือนหารองเท้าที่เขาบอกเรา แต่ว่าก็ไม่น่าใช่ เพราะว่ามาทำท่าทำทางส่งซิกบอกกัน เหมือนกับไม่มีอะไรแบบนี้
เท้าสวยป่ะฮะ
<laughs> มีแต่คนบอกว่ารองเท้าเขาฝังเพชรหรือเปล่าเข้ามาหาบ้านอยู่คนเดียว
รองเท้าฝังเพชรนะ
เลยมีคนอยากรู้เลยว่ามัน
อืม
เออ
รองเท้าอะไรอ่ะ
ยี่ห้ออะไร
เออ
หรือเป็นแค่คำกล่าวอ้าง
ครับ
ก็ยังไม่น่าไว้วางใจอยู่ดี
เออ
ฝากตำรวจด้วยดีไหมคะ
ครับ
นะฝากตำรวจดูเขาหน่อยว่า
เออใช่ๆๆมีเจตนาอื่นหรือเปล่า
อะไรยังไงเข้าใจว่ามันยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็จริงเถอะใช่
อืม
อืม
ค่ะ
ตัวเป็นซินเดอเรลล่าเลยนะคะมาตามหารองเท้าหายอะไรแบบนั้นนะคะเออ
อืม